สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel ล่าสุดมีเพจเพจหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเพจกากนะเป็นเพจที่ ได้รับความนิยมจากคนที่ คิดไม่ดีแล้วก็คิดอะไรที่มันต่ำๆนะครับทำร้ายศิลปินไม่พอก็ยังเอาศิลปินเนี่ยไปแขวนด่าเอารูปเขาไปโดยไม่ขออนุญาตนะครับ แล้วก็ <coughs> ทำให้ เจ้าของรูปเนี่ย โดนเอาเปรียบหลายๆอย่างเลยนะ คือ discredit อะครับประมาณเนี้ย คือแอดดิวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเกี่ยวกับเรื่องของการที่ discredit หรือการที่ ทำอะไรโดยไม่ขออนุญาตเออถ้าเกิดว่ารูปมันเป็นของสาธารณชนน่ะมันเผยแพร่ออกมาโดยเจ้าของหรือเจ้าตัวเองได้ โพสต์แล้วก็นำภาพลงไปเพื่ออธิบายความหมายให้กับแฟนคลับฟังเนี่ยเราสามารถเอารูปพวกเนี้ยมาได้ คือเอามาใช้ได้แต่คุณก็ต้องคิดด้วยว่ารูปของเขาตัวของเขาอยู่ในเฟรมเดียวกันหมดไม่ว่าเขาจะถ่ายกับพนักงานหรือถ่ายกับใครก็แล้วแต่ที่เป็นผู้มีพระคุณนะครับอย่างแพรวกับซันเนี่ยถ่ายรูปกับใครเนี่ย เราไม่รู้จักไงคนที่ถ่ายรูปด้วยเราก็เอาเฉพาะแพรวกับซันมาหรือถ้าคนที่อยู่ในเหตุการณ์อ่าแพรวซันถ่ายรูปด้วยถ้ามันเป็นประเด็นหรือเราสามารถที่จะพูดเพื่อทำให้ทุกอย่างดีขึ้นทำให้ทุกคนจดจำแพรวพราวซันให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเราสามารถนำรูปของเขามา พูดในที่สาธารณชนและอธิบายนะครับแล้วก็ทำให้สองศิลปินเนี่ยรู้สึก ดีใจ รู้สึกใจดีกับตัวเองใจดีกับคนอื่นๆนั่นก็คือความเข้าใจว่าเอออย่างน้อยมีเพจที่เป็นสาธารณชนเนี่ยนำรูปเราไปพูดในทางที่ดีเช่นอย่างแอดดิวเนี่ยเป็นนักข่าวสายข่าวนะครับเราอ่านข่าวมายี่สิบกว่าปีนะเรามีความรู้สึกว่า รูปของแพรวกับซันเนี่ยที่ถ่าย ลงสู่สาธารณชนเนี่ยมันควรที่จะได้รับคำชมแล้วก็สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นไม่ใช่ว่าได้รับคำด่าด่าด่าทุกอย่างอะไรกูก็ด่าหมด ซึ่งมันดูโลครับมันดูแบบแบบ แบบไม่ให้เกียรติอะ มันดูไม่ให้เกียรตินะครับแล้วก็สิ่งที่เขาทำเนี่ย เขาทำเพื่อสนองนี้ตัวเองหรือเปล่าหรือความที่เขาตั้งใจ เพื่อที่จะมาว่า มาซ้ำเติม หรือยังไงครับ ก็มีเพจเพจหนึ่งแหละซึ่งแอปไม่ชอบเหมือนกันนะมันมากมันที่สุดนะครับ ก็ประมาณว่าแสดงว่าพ่อแม่มึงอ่ะก็ไม่ได้สั่งสอนมึงนะ เออ แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าพ่อแม่เขาไม่ได้สั่งสอนคุณมาอยู่บ้านเขาเหรอ เพราะมึงก็ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านเช่นกัน นะครับอ๋อชอบเผือก เหมือนคุณไหมล่ะชอบเผือกอะนะไปว่าเขาเผือกก็ต้องดูตัวเองก่อนว่าเผือกจริงหรือเปล่าอย่างแอดดิวเนี่ยก็เป็นคนชอบเผือกนะครับ ก็ชอบเผือกนะแต่เราเผือกเอาข้อมูลเพื่อที่จะมาเล่าสู่กันฟังว่า อะไรคือเหตุและผล ไม่ใช่ว่าด่าอย่างเดียวว่าอย่างเดียวจนคนอื่นไม่มีข้อดีเลย มีแต่ข้อเสียแล้วคนบ้าอะไรมีแต่ข้อเสีย บ้าหรือเปล่าอยู่บนโลกใบนี้ไม่ได้หรอกชีวิตนี้โดนคนอื่นด่าตายหงตายห่าไปหมดนะครับซึ่งมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เลยเพราะว่าชีวิตมนุษย์อ่ะมันต้องมีข้อดีบ้างสิ สวรรค์ส่งมาเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีความสามารถอะไรบางอย่างที่ทุกคนทำไม่ได้มันจะมีอะไรสลับสับเปลี่ยนเป็นความ balance ในชีวิตเช่นเกิดมาอ่าไม่เหมือนคนปกติคนอื่นเขาแต่มีความสามารถพิเศษ ซึ่งคนอื่นอาจจะทำไม่ได้เหมือนเขาเขาเรียกว่าออทิสติกนะครับเด็กออทิสติกใช่หรือเปล่าเด็กพิเศษอ่ะเขาเรียกว่าเด็กออทิสติกหรือเปล่า นะแล้วก็มีอีกหลายคนนะครับที่เกิดมาเพื่อแพรวซันเพื่อสร้างสิ่งดีๆเพื่อ spoil หรือ support สนับสนุนแพรวซัน บางคนเกิดมาเพื่อเกลียดคนอื่น ไม่ได้เกลียดเฉพาะแพรวพราวซันอย่างเดียวแต่เกลียดวงอื่นๆวงที่ตัวเองไม่ชอบไม่ถูกชะตา วงที่ตัวเองรู้สึกว่าฉันไม่อยากให้เธอมายืนอยู่จุดนี้เพราะว่าฉันไม่ชอบเธออะไรเงี้ยเขาเรียกว่าคนขี้ฉา คนขี้อิจฉาจะไม่สนับสนุนใครเลยนอกจากผลักดันตัวเองให้มีชีวิตอยู่เพื่อด่าคนอื่นต่อไปนะครับ เออแล้วก็ อ่าวันๆก็ยุ่งแต่เรื่องชาวบ้านอ่ะเนาะบอกคนอื่นแต่ลืมส่องกระจกบอกตัวเองมึงมันเลิศ <laughs> เลิศจริงๆอ่าแอดดิวก็ยอมรับครับว่าแอดเลิศนะฮะแอดก็สามารถที่จะเอาข้อมูลมาแล้วก็บอกเล่าข่าวสู่ท่านผู้ชมได้อันนี้ถามว่าเลิศหรือเปล่า ถ้าพูดสิ่งดีๆถ้าพูดอ่าในทางที่ดีเนี่ยเหมือนกับคนคนหนึ่งที่มีนิสัยที่แย่กับไม่ดีเนี่ย แล้วก็อ่าไม่ดีกับแย่ก็เหมือนกันเนาะแล้วก็นิสัยดีช่วยเหลือคนอื่นมันก็จะมีอะไรที่ลบล้างกันได้ไม่ใช่สร้างแต่เวรกรรมนะครับมันต้องมีความดีบ้างสิสร้างบุญสร้างบารมีเยอะๆพอมีบารมีเยอะๆเนี่ยสังเกตเวลาไปไหนเนี่ยคนก็จะเรียกคนก็จะทักคนก็จะชอบถ่ายรูปด้วยมันคือบารมีครับมันคือการสะสมบารมีมายาวนานนั่นคืออ่า คนที่มีบุญแล้วก็คนที่ปฏิบัติตัวประพฤติดีมาโดยตลอดทำให้แฟนคลับเนี่ยประทับใจ นะครับ เนี่ยแหละคือสิ่งที่แอดอยากจะบอกว่าแพรวซันไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นทำชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นต่อไปอีกไม่ต้องไปสนใจเสียงนกเสียงกาหรือคนอื่นที่มาว่านะครับเพราะมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกแย่เมื่อเรารู้สึกแย่เนี่ยสารในร่างกายเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกแย่ทำอะไรไม่ได้จนเกิดอาการแพนิค คือความกลัวไม่มีความกล้ากลัวว่าฉันจะดีไม่พอหรือเปล่าเนี่ยแหละมันทำให้ความมั่นใจเสื่อมและไอ้พวกอวตารพวกเพจต่างๆที่มันคิดจะอิจฉาหรือทำร้ายแพรวพราวซันเนี่ยมันก็ทำให้พลังงานของแพรวพราวเสื่อมได้เช่นกันเช่นการพูดว่าร้ายพูดไม่ดีพูดหยาบคายหรือพูดอะไรที่มัน ต่ำ มากๆนะฮะบอกเลยว่ามันร้ายแรงมากๆสำหรับคำพูดคนคำพูดคนเนี่ยฆ่าคนได้ คำพูดคนเนี่ยบอกได้เลยว่ามันเจ็บมันบาดที่ของมีดโกนอีกฉะนั้นควรที่จะหยุดนะครับควรที่จะหยุดทำอะไรแบบนี้และหันมาส่งเสริมซึ่งกันและกันดีกว่าเนาะเพราะว่าเราเป็นคนไทยด้วยกันเราต้องรักกันเมื่อเรารักกันเราลองไม่ด่ากันดูสักวันสองวันเนี่ยทุกอย่างมันอาจจะดีขึ้นนะครับเราไม่ต้องห่วงว่ากลัวแอดดิวไม่มีดราม่าข่าวสารมาเล่าคือปกติผมเป็นคนที่ไม่ดราม่าอยู่แล้วกับชีวิตชีวิตผมเนี่ยชิลๆมากๆนะครับเดินทุ่งนาออกกำลังกายนะถึงบ้านก็ร้องเพลงนู่นนี่นั่นสารพัดคาราโอเกะก็มี นะครับทำไมต้องไปดราม่าตามด้วยในเมื่องานของเราคืออ่านข่าวและข่าวเนี่ยมันมาจากคนที่นิสัยไม่ดีด้วยนะบางคนเนี่ยก็เลยอยากจะวิเคราะห์แล้วก็ อธิบายให้ฟังว่า ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ทำไมเขาต้องการอะไรทำไมเขาถึงโพสต์แบบนี้ออกไปเพื่อความสะใจหรือความสนุกสนานอะไรของเขาอะแหละนะแต่แอดดิวน่า ว่าน่าจะเป็น พวกโรคจิตมากกว่าแล้วก็อิจฉาเขามากกว่าที่ทำให้คนอื่นๆมองเขาว่าเป็นคนแบบนี้มันก็เกิดจากตัวเขาเองทั้งนั้นนะครับมันตัวเขาล้วนๆนะเขาทำอะไรไว้อะเขา ย่อมได้รู้จักตัวตนของเขาแต่สิ่งที่เขาไม่ยอมรับก็คือนั่นคือเขาเป็นคนขี้อิจฉาแล้วไม่ยอมรับ แต่สิ่งที่เขาทำทุกวันนั่นคือความเคยชินคือด่าคนอื่นซะเคยว่าคนอื่นซะเคยจนไม่รู้ว่าตัวเองกลายเป็นคนขี้อิจฉานะครับยังไงก็ฝากนะให้ลองไปพบแพทย์ดูแล้วก็ลองไปเช็คตรวจสภาพร่างกายบ้างบอกหมอบ้างว่าเออเป็นอะไรทำไมฉันถึงไม่ชอบคนนี้คนนั้นนะคุณหมอก็อาจจะตอบว่าเป็นอ่าโรคอิจฉาคนอื่นหรือ อาจจะเป็น อะไรอะ จิตเวชชนิดหนึ่งนะที่ไม่อยากให้คนอื่นได้ดี บางทีก็ดีเหมือนกันนะไปตรวจเนี่ยอาจจะพบเชื้ออะไรบางอย่างก็ได้ นะครับหรือจะ ตรวจเจอ อะไรอะ ที่มันสามารถวิเคราะห์ได้นั่นก็คือโรคของไบโพล่าป่ะ หรืออะไรที่มันเป็นอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ คือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวอ่ะ จริงๆมันไม่น่าเกลียดนะครับเป็นได้หมดครับ เป็นได้หมดทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นโรคแบบนี้ได้หมด มันเกิดจากสภาวะความเครียดของทางที่คุณคุณอยู่อะนะครับ ถ้าคุณมีความสุขคุณจะไม่โพสต์ด่าใคร คุณจำคำพูดแอดดิวไว้เลยนะ ถ้าคุณมีความสุขคุณจะไม่โพสต์ด่าใคร อันนี้มันไม่ปกติไง อันนี้คือโพสต์ด่าคนอื่นไม่ปกตินะครับ เหรียญเมื่อขึ้นไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าคุณไปโพสต์ด่าว่ามันเป็นตำนาน มันเป็นตำนานนะครับ คุณต้องดูด้วยว่าคุณใช้พลังงานกับสิ่งเหล่านี้ไปบ้างเท่าไหร่แล้วเป็นพลังงานดีหรือลบ ถ้าดีคุณเก็บไว้ถ้าลบคุณก็เอาออกไปนะ คิดง่ายๆแค่นี้ basic basic แล้วชีวิตคุณก็จะดีขึ้นออกกำลังกายบ่อยๆนะ อย่าคิดว่าตัวเองรวย ตัวเองมั่น ตัวเองมีความสุขกับการที่ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก อย่าคิดว่าตัวเองมีความสุขมากๆได้ด่าคนอื่น บาปกรรมนะครับ เขายังไม่ได้ด่าอะไรคุณเลยนะ บาปกรรม จะไปโรงพยาบาลก็ไป ไปตรวจก็ไปนะครับ เออ ผลวินิจฉัยออกมาว่าคุณเป็นโรคซึมเศร้า โรคจิต อะไรคุณก็ต้องรับให้ได้ เพราะว่าสมัยนี้วิวัฒนาการมันไปไกล มันย่อมรู้ผลไม่นานแป๊บเดียวนะครับ เราแอดยูเป็นคนที่ไม่ค่อยถูกกับโรงพยาบาลด้วยนะ บอกตรงๆ ไม่ค่อยถูกกับโรงพยาบาล ไม่ใช่ว่าไม่ชอบบุคลากรนะ แต่รู้สึกว่าการเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆเนี่ยมันคือพลังลบ มันคือสิ่งที่เราไม่อยากเจอ เราเห็นทุกคนที่เข้ามาในโรงพยาบาลเนี่ย มันน้อยคนที่จะมีพลังบวก แม้กระทั่งพยาบาลยังพูดจาไม่เพราะเลย เอาอย่างนี้แล้วกัน แล้วคนที่เขาป่วยเนี่ย เขาได้พลังลบ เขาอ่อนแอ เขาไม่เข้มแข็งไม่แข็งแรง ไม่อย่างนั้นคนจะลุกขึ้นมาออกกำลังกายเหรอ มาวิ่งเหรอ แถวสวนลุมอ่ะ ออกกำลังกายแถวข้างๆถนนนะ ออกกำลังกายตามร่องตามไร่ตามนา หรือจะออกกำลังกายในบ้านซื้อเครื่องลู่วิ่งมาอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ เออ คนก็ต้องดูแลตัวเอง ไม่ใช่ด่าแต่คนอื่น นินทาแต่คนอื่นนะ โอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับ เมื่อยคอ <laughs> โอเค สวัสดีครับ